เอาพอแล้วครับ ส่ำนี้ บ่สุกปานใดดอก พอเอาไปสับอีกเทื่อนึง แล้วก็ไปรวน ไปรวนให้มันสุกอีกเทื่อนึงครับ โอ้ ฮ้อนๆ อยู่เลย เอ้ย ร้อน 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 นี่ครับ เอาในฟักมันแหลกๆ จักหน่อย จะกระดูกยังนะครับ นี่ฟักใส่กันเลย มันก็บ่คือเฮาย่างเตาถ่านนะครับ เพราะว่าเครื่องอบลมร้อนเนี่ย มันจะทำให้ปลานี่แห้งเข้าไปเรื่อยๆ เพราะมันใช้ลมระบายความร้อนครับ เดี๋ยว นี่ก็หัวมัน เดี๋ยวเงี่ยงมันเนี่ยครับ เงี่ยง เงี่ยงอยู่ทางนี้จักอยู่ไสเด้อครับ บาดนี้ บ่แม่นเสียแล้วบ่ หาบ่เห็นแล้วครับ เงี่ยงปลา จักเงี่ยงปลาไฟนี่อยู่ไสบ่เห็นเลย สับใส่กันไปเลยครับ มันหลายครับ ปลาเลี้ยงนี่มันหลายคือหยังเด้ บ่คือปลาธรรมชาตินะ บ่ได้คั่วขี้เอาเนี่ยครับ ย่างแล้วก็ฟักใส่กันหมดเลย มันเหนียวตุ้ยๆ มันเหนียว มันเหนียวมันเด้นี่ มันปลาเลี้ยงนะ โอ้ หลายครับ ไขมัน บ่ละเอียดปานใดดอกครับ อันนี้ข่าครับเนี่ย ข่าซอย ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ข่าอ่อน ใส่กับลาบปลาดุก โอ้ เข้ากันคัก โอ้ย เหนียวครับ เอาไปคั่วให้มันสุกอีกเทื่อนึงครับบาดนี้ อ้าวครับ บาดนี้มาปรุง ปรุงก่อนบาดนี้ อันนี้หอม ต้นหอม อันนี้ผักหอมเป ทางบ้านเอิ้นผักหอมเปครับ แต่ถ้าภาษาทางภาคกลางเขาจะเรียกเอิ้นว่าผักชีใบเลื่อย นะครับ ใส่เครื่องปรุงบาดนี้ อันนี้น้ำปลาร้า ปลาร้าทางอีสานก็บ่มีหรอกครับ เพราะเข้ามาในเมืองกรุงก็เลยอยู่กรุงเทพฯ โดน กินอันนี้แหละ กินน้ำปลา ปลาร้ากับปลาร้าขวดที่เขาขายนี่แหละ ขวดละ 20 บาท อันนี้อยู่กับคนมักนะครับ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยเดียว อันนี้ก็ผงชูรส ก็ใส่บ่หลายหรอกครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ ก็ช้อนชาหนึ่ง ที่ว่าช้อนชาคือใหญ่แท้ ชาเด็กน้อยกับชาผู้ใหญ่ครับ ช้อนชาเด็กน้อยมันก็สิน้อย ช้อนชาผู้ใหญ่มันก็สิใหญ่ อันนี้ข้าวคั่วนะครับ ใส่หลายๆ แหน่จักหน่อย ปลาใส่จักหน่อยครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ใส่เกลือใส่หยังเข้าไปแล้ว คนให้เข้ากันละบาดนี้ คิดว่าจั่งใดก็แซ่บครับ เพราะว่าครับปริมาณของเครื่องปรุงแล้ว บ่เค็มดอก แต่รสชาติอาจจะเผ็ดแหน่จักหน่อย นี่แหละครับ นี่คือลาบปลาดุก ต้องขูดก้นหม้อแหน่จักหน่อย ถ้าบ่ขูดก้นหม้อมันบ่คักครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงออกก่อนครับ ลาบปลาดุก ใส่ลูกโดดเข้าไป นี่ครับ ลูกโดด บักพริกหน่วยบ้านเฮา นี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับนี่ ผักกาดหินบาดนี่ โอ้ย คัก กินกับผักกาดหิน นี่ครับ สุดยอดเลย ลาบปลาดุกของเขยไทบ้านครับ ผักกาดหิน อันนี้ผักกาดหิน หมากถั่วพู หมากพริกหน่วยกับ เอ้ย สุดยอดครับ นี่ครับ สุดยอด หน้าตาเป็นยังไงครับ มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆ นำกัน เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิหาแนวอยู่แนวกิน หรือว่ามีธุระปะปังไปทางนั้นทางนี้ เดี๋ยวสิถ่ายภาพวิว ภาพที่ว่าไปหั้นไปนี่มาให้เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม